ฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับก็เดินทางมาถึงรอบ final นะครับหรือรอบ 4 ทีมสุดท้ายจะหาทีมที่ดีที่สุด 2 ทีมเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับวันนี้ อาร์เจนตินาเจอโปรตุเกสนะครับโอ้โหคู่แรกนะครับถล่มกันยับนะครับโปรตุเกสถล่มอาร์เจนตินาไป 7 ประตูต่อ 1 ซึ่งจริงๆ ตามรูปเกมนะครับมันก็ไม่น่าห่างกันขนาดนั้น แต่สถานการณ์ของฟุตซอลเนี่ยถ้ามันมีความได้เปรียบนะครับมันจะชิงไหวชิงพริบในระยะเวลาไม่มากนักสุดท้ายนะครับ โปรตุเกสก็ชนะอาร์เจนตินาไป 7 ประตูต่อ 1 และอีกคู่หนึ่งนะครับ คู่นี้เชื่อว่าหลายคนรอคอยนะครับ เพราะเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 นะครับบราซิลกับสเปนนะครับ คู่นี้บอกตรงๆนะครับ เปิดมานาทีแรกนะครับบราซิลเอาชนะเอาขึ้นนำไปก่อน 2 ประตูต่อ 0 เลยในนาทีแรกนะครับ และหลังจากนั้นมาสุดท้ายนะครับ จบสกอร์ที่ 4 ประตูต่อ 1 สุดท้ายบราซิลเข้าไปชิงกับโปรตุเกสนะครับ วันที่ 7 ธันวาคมนี้